ครับสวัสดีครับผมแฟนฉันบอลมหาชัย
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อุปกรณ์พรสุรินทร์ครับ
ก็อยู่ที่ประกอบสุรินทร์เลยแล้วมีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมครับผีด้าน
ครับผม ก็มีต้มยำกุ้งมีภูมิใจไทยครับ
ก็คือเพื่อเพื่อนเพื่อนพี่น้องๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุสิบแปด
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณห้าสิบแปด
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาพบกับเพชรธรรมราชเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ครับ ก็ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยบู๊ต่อยหมัดครับวงในแข็งแรงครับ
แล้ววัน วันนี้เราวางเกมวางแผนให้ดี
ก็รอดูบนเวทีครับ
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์ก่อนเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาเนาะ
ครับ ครับผม
ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ต่อยที่นี่นะครับ
ที่รังสิตนี่วันนั้นต่อยกับ
ครับผม ที่เพชรบัญชาหงทองมวยไทยครับ
เป็นไงมั่ง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนเขาไปวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบเก้าก็คือเวทนี้เลย
ครับ
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าไปชั่งน้ำหนักที่ว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินนิดหน่อยครับ
เกินประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณปอนด์หนึ่งครับ
ก็คือเหมือนว่าวิ่งตอนเช้าเนาะยืดเส้นยืดสาย
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
ไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสามกิโลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้ประมาณ
ประมาณห้าสิบครั้งครับ
เราคนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เอ่อวันนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแฟนฉันเต็มที่แน่นอนครับ
อ่าวันนี้ต่อยคู่ที่สองนะวันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับเพชรธรรมราชศักดิ์วินครับ
อ่ะวันนี้เจอกับแฟนฉันเราเคยชกเขาไหม
ยังครับ
ยังเมื่อเช้าถ่ายรูปยัง
สายเลยครับ
เป็นไงใครลอยกว่า
ก็ได้ได้ครับ
เราได้หนานะเพราะว่า
ครับ
ได้หนานะเราซ้อมอยู่ที่ใต้ไหม
ครับ
ครับผม
ที่ค่าย
ค่ายมวยพิทักษ์ทางหลวงครับ
กูปั้มเพียบเลยหลักๆปั้มกับใครบ้างอะ
ก็มีเพชรอ่าวไทยพวกสิริโชคพวกนี้ครับผม
หลายคนเลยนะ
ทองฟ้า
เราพื้นเพเป็นมวยไง
กองกว่า บูก็ได้ครับฝีมือก็ได้แล้ว
แล้วเสริมอะไรบ้างรอบนี้
ก็เสริมหลายอย่างเลยครับผม
เพราะเรานี่ประเภทต่อยหมัดฟันศอกเราเราเรามีครบเครื่องเลย
ครับ
อยู่ที่ว่ากำลังอย่างเดียววันนี้ซ้อมมากี่วันนะ
ครับผม สามอาทิตย์เหลือครับ
ตอนนี้เกินอยู่อ่าปอนด์กว่า
ครับผม
วันนี้ร้อยสิบเก้านะ
ครับ
ร้อยสิบเก้าเราเคยชกไหม
ทุกประจำเลย
ชกครับชก
อ๋อล่าล่าสุดก็ร้อยสิบเก้ากันนะเป็นไงสามฟอร์มหลังเราเป็นไงบ้างผลงาน
ครับครับ
ก็ชนะครับก็มีแพ้ พลาดไปเก่งสยาม
ล่าสุดเหรอ
ครับ
ก่อนก่อนนะ
ล่าสุด
ขอนานครับ
อ่า วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ชนะเสือบุกล่าสุด
อ่า
เสือบุกบางหมัด
เออชนะทางบกล่าสุดวันนั้นนะวันนั้นร้อยร้อยยี่สิบร้อยสิบเก้า
ครับ
ร้อยสิบเก้าครับ
โอเคนะเวทนี้โอเคนะคุ้มไหมคุ้มไหมสี่โลไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงนะ
ครับสามโล
อ่ะอายุเท่าไหร่ปีนี้
ก็อายุสิบเก้าครับ
สูง
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบเจ็ดครับ
อ่ะวันนี้ขวากแฟนคลับหน่อยเชียร์หน่อยวันนี้
ก็สวัสดีครับ
แตกตายเลย
ฝากชาวใต้เชียร์ผมด้วยครับเดี๋ยวใจจะได้ว่าครับผม
อ่ะจับบูนหน่อยจับบูนขวาขวาอะไรลูกศิษย์หน่อยวันนี้เอา
ครับก็สำหรับเพชรธรรมราชไฟนี้ก็เตรียมตัวมาดีครับเพราะว่าชกกับของวังหมัด
ครับ
ตัวที่สองเลยครับตอนนี้
อ่า
ก็เขาก็คงคิดว่าเขาจะมาดีด้วยเราก็เลยซ้อมเต็มที่นะครับ
ครับผม
คู่ปล้ำก็ระดับ ร้อยสามสิบห้าขึ้นหมด
เออ
ครับครับผม
คอแข็งนี่แข็งแน่นอน
ครับครับผมครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ครับ ฝากฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ครับโอเคครับผมสวัสดีครับ